เฮ้อ เด็กสมัยนี้ใช้เวลาทำกิจกรรมแตกต่างจากเราเหลือเกิน
ข้าวสารสองข้าวเปลือกเงินทองไหลหลากเก็บคนข้างหลังไว้
ทุกวันนี้สังคมก็เป็นไปอย่างที่คุณเห็น ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ที่ใด เพียงแค่คุณลองหลับตา แล้วย้อนมองดูตัวเอง คุณจะได้รู้ว่า สังคมที่คุณเคยรู้จัก มันได้เปลี่ยนไปแล้ว กาลเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญ บางคนก็เลือกใช้โอกาสจากมัน แต่บางคนก็ปล่อยมันไป